สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนในจักรวาล MCU กันบ้างดีกว่า ก็เรียกได้ว่านะตอนนี้เองเนี่ยถ้าให้นึกถึงเอเลี่ยนกันเร็วๆอ่ะถ้าทุกคนเพิ่งดู Secret Invasion มาเนี่ยนะครับเราอาจจะนึกถึงเผ่าพันธุ์สครัลถูกไหมแต่นอกจากนั้นเองเนี่ยเอเลี่ยนที่เป็นเหมือนเผ่าพันธุ์คู่ปรับของสครัลเรียกได้ว่าอย่าเรียกว่าคู่ปรับเลยดีกว่า คือใน comic เนี่ยอาจจะฟังดูเป็นคู่ปรับนะครับแต่พอเป็นใน MCU เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นผู้ล่าสครัลดีกว่านะครับผมก็ทำสงครามกับสครัลมา และสครัลเนี่ยก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้นั่นก็คือชาวครีนั่นเอง ชาวครีเองเนี่ยเราได้เคยเห็นพวกเขามาแล้วในหนังกัปตันมาเวลแล้วก็ถ้าใครดูซีรีส์ Agent of S.H.I.E.L.D. เนี่ยก็อาจจะเคยเห็นชาวครีมาก่อน หรือว่าในการเดียนภาคแรกอย่างตัวของโรแนนเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของชาวครีเหมือนกันนะครับชาวครีเองเนี่ยนะครับผมเป็นเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนบนอวกาศที่ถือได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่วิวัฒนาการมาจนขั้นสูงสุดและรูปลักษณ์เนี่ยเหมือนมนุษย์นะครับผมแต่ก็จะมีบางคนเนี่ยมีผิวสีฟ้า บางคนก็ผิวสีเหมือนมนุษย์นะอันนี้ไม่ได้แบบ fix ว่าชาวครีทุกคนเนี่ยจะต้องผิวสีฟ้านะครับผมอันนี้มันก็มีหลากหลายสีผิวปนๆกันไป แต่ตรงนี้เองเนี่ยชาวครีก็จะมีพละกำลังเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปนะครับผมและชาวครีเองเนี่ยบางคนก็มีกำลังเยอะกว่าปกตินะคือตรงนี้เองเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าชาวครีมีพละกำลังที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะนะครับแบบคนที่อ่อนแอหน่อยเนี่ยก็อาจจะแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ทั่วไปในระดับหนึ่งแต่คนที่แข็งแรงมากๆเลยเนี่ยก็อาจจะอยู่ในระดับของชาวแอสการ์ดได้นะครับผมแบบสู้กับชาวแอสการ์ดได้แต่ไม่ได้หมายถึงสู้กับธอร์หรือว่าโอดินได้นะอาจจะหมายถึงชาวแอสการ์ดธรรมดาอะไรแบบนี้นะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้ครีเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งมากๆเลยนะครับนอกจากนี้ครีเองเนี่ยยังเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีสติปัญญาสูงส่งมากๆทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับผมได้มีอาณานิคมอันยิ่งใหญ่บนอวกาศนะครับนับได้ว่าเป็นหนึ่งในเอเลี่ยนที่ทรงพลังที่สุดในห้วงอวกาศเลยจะพูดว่านะตอนนี้เองเนี่ยครีเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดไหมก็อาจจะยังตอบไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเราอาจจะยังไม่ได้เห็นอีกหลายเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งมากๆแต่โอเคเราจะเอามาเปรียบเทียบกับเอเลี่ยนหนึ่งเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งมากๆในจักรวาล MCU แล้วกันนั่นก็คือชาวแอสการ์ดนั่นเองครับตรงนี้เองเนี่ยถ้าเราเอาข้อมูลจากใน comic มาเทียบนะชาวครีถามว่ายิ่งใหญ่มากไหมยิ่งใหญ่มากแต่แอสการ์ดใน comic เนี่ยโมไม่รู้จะโมยังไงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเทียบกันใน comic อะยังไงซะชาวครีเนี่ยนะครับผมก็ไม่น่าจะเอาชนะแอสการ์ดได้อย่างแน่นอนแบบโอดินใน comic อะพลังแบบโมไม่รู้จะโมยังไงอะพลังนี่ระดับแบบบรมเทพอะพลังระดับแบบ Celestial อะหรือว่าตออย่างเงี้ยนะครับผมพลังใน comic นี่คือแบบเก่งโมเก่งเกินเวลอะแต่แบบเอาจริงๆนะในหนังก็เกินเหมือนกันนะต่อเนี่ยคือแบบว่าคนเดียวนี่เป็นเหมือน one man army เลยถูกไหมเพราะฉะนั้นในกรณีของ comic เนี่ยคงไม่ต้องพูดกันเยอะนะครับผมก็เรียกได้ว่าแอสการ์ดน่าจะชนะแบบขาดๆเลยแหละครับแต่ละตัวนี่พลังโม้สุดๆนะครับผมแต่โอเคถ้าเรามาดูกันใน MCU เนี่ยแอสการ์ดมันไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนกับใน comic ละมันอ่อนลงมาเยอะมากๆเลยนะครับเรามาเทียบกันดีกว่าว่า2เอเลี่ยนที่เรียกได้ว่าเป็น2เอเลี่ยนที่ปรากฏออกมาแล้วดูจะแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล MCU ณตอนนี้เลยเนี่ยใครจะแข็งแกร่งกว่ากันครับ อย่างแรกเลยเราจะเทียบกัน 2 อย่างก่อน 2 situation นั่นก็คือแอสการ์ดสมัยก่อนกับแอสการ์ดในปัจจุบันแอสการ์ดสมัยก่อนเนี่ยจะย้อนกลับไปเป็นแอสการ์ดก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ใน Thor Ragnarok นะครับผมก็คือเป็นแอสการ์ดที่ยังยิ่งใหญ่อยู่ แล้วก็แอสการ์ดณปัจจุบันที่มาอยู่ที่โลกมนุษย์แล้วนะครับแอสการ์ดสมัยก่อนเนี่ยพูดเลยว่าถามว่ามีกำลังรบไหมมี แต่น้อยกว่าคลีแน่ๆแหละคือคลีเนี่ยกำลังรบเยอะมากยิ่งใหญ่มาก แต่ไม่ได้ชาวคลีทุกคนจะแข็งแกร่งจนสู้ชาวแอสการ์ดได้ถูกไหมชาวแอสการ์ดธรรมดาเนี่ยก็แข็งแกร่งในระดับของชาวคลีระดับ top แล้วอะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยด้วยจำนวนอาจจะไม่ได้เป็นผลสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในแอสการ์ดเองเนี่ยมีนักรบระดับเทพอยู่เต็มไปหมดเลย อย่างสมัยก่อนก็เป็นโอดินกับเฮล่าถูกไหมโอดินนี่ก็พลังโคตรโม้เลยนะครับเฮล่าก็พลังเยอะมากๆ แถมยังมีอุปกรณ์ item ต่างๆในแอสการ์ดเนี่ยอีกเต็มไปหมดนะครับผมพวกสิ่งของวิเศษ item วิเศษเนี่ยเราก็ได้เห็นประวัติไปแล้วถูกไหมว่าสมัยก่อนโอดินกับเฮล่าเนี่ยเป็นดูโอที่โหดขนาดไหน หรือว่าจะเป็นสมัยตออย่างเงี้ยก็โหดมากๆเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นแบบ one man army กันหมดเลยอะเฮล่าคนเดียวจัดการกองทัพทั้งกองได้โอดินคนเดียวก็จัดการกองทัพทั้งกองได้ ตัวของตออย่างเงี้ยคนเดียวก็บึ้มทั้งกองได้นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าถ้ารวมพลังต่างๆทั้งหมดที่แอสการ์ดมีในยุคอดีตเนี่ยในแบบดาวแอสการ์ดเลยนะยังไงซะชาวคลีเนี่ยก็ไม่กล้ามาแหยมนะครับผมคืออย่างตอคนเดียวเนี่ยพุ่งไปทีอ่ะก็ถล่มยานของชาวคลีเละเป็นโจ๊กแล้วว่าถูกไหมมึงยานมา100 ลำอ่ะมึงเคลี้ยงโยเนียไปเดี๋ยวโยเนียจัดการให้บึ้มหมดอะถูกไหมคือแบบโหดจัดเลยครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะเป็นสมัยที่แอสการ์ดยังคงยิ่งใหญ่อยู่เนี่ยยังไงซะชาวคลีก็ไม่น่าสู้ได้นะครับผมหรือว่าจะเอายานแบบ Dark Aether ของโรแนนมาอย่างเงี้ยเอามาดิเดี๋ยวเจอโยเนียเท่านั้นแหละเดี๋ยวรู้เรื่องเลยถูกไหมโยเนียป้องเดียวหายหมดนะครับหรือว่าจะเป็นแบบเฮล่าเนี่ยคนเดียวเลยเดี่ยวๆซัดทั้งยานก็น่าจะทำได้ แต่พอตัดกลับมาในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้แอสการ์ดเองอ่ะตัวของตอก็ไม่อยู่แล้วเนาะก็เป็นตัวของวาคิลี่มาคอยดูแล ถ้าเราไม่นับตอนะคือตอมาเนี่ยก็คงจะช่วยได้แหละถามว่าช่วยได้เยอะไหมเยอะมากๆเลย แต่ชาวคลีเนี่ยก็มีเยอะมากเหมือนกัน คือตอเนี่ยอาจจะทำลายได้ 10 กองทัพเลย แต่ตอก็เจ็บปวดเป็นเหมือนกันถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคลีแม่งมากันพันกองทัพตอคนเดียวอาจจะจัดไป 500 อีก 500เนี่ยก็สู้กับชาวแอสการ์ดไป ซึ่งชาวแอสการ์ดในตอนนี้เหลือจำนวนเพียงหยิบมือเท่านั้น แล้วก็คนที่เป็นนักรบจริงๆเนี่ยก็มีค่อนข้างจะน้อยด้วยนะครับ ก็คิดว่าถ้าสู้กันตอนนี้เองเนี่ยเอาทุกอย่างมาใส่กันทุกอย่างที่มีเลยนะทางฝั่งของคลีน่าจะชนะนะครับผมชาวคลีเนี่ยมีเยอะมากๆ แล้วก็เทคโนโลยีก้าวล้ำแล้วก็จำนวนเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ได้เปรียบสุดๆแอสการ์ดเองก็ขาดนักรบระดับ top เนี่ยไปเยอะมากๆแล้วแทบจะไม่หลงเหลือเลยถูกไหมตรงนี้ก็เป็นจุดอ่อนมากๆเรียกได้ว่าตอนนี้แอสการ์ดอยู่ในช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผมอาจจะเปราะบางไม่เท่าในตอน Endgame เนาะที่ยังไม่ได้มีบ้านเลยอะตอนนี้ก็คือแบบเริ่มมีอะไรขึ้นมาหน่อยแล้ว แต่แบบมันก็คือจุดที่เปราะบางที่สุดในตลอดไทม์ไลน์ของการมีอยู่ของแอสการ์ดละกันนะก็ถือได้ว่าตอนนี้ถ้าเทียบกันยังไงซะผมก็คิดว่าชาวคลีน่าจะแข็งแกร่งกว่า แต่ถ้าย้อนกลับไปในอดีตนะแอสการ์ดแข็งแกร่งกว่า 100% นะครับผมคนน้อยกว่าแต่แล้วไงอะต้องใช้คำนี้เลยคนน้อยแต่ 100% นะครับคือจริงๆมันก็ไม่ได้มีแค่ Thor หรือว่าโอดินหรือเฮล่าหรอกยังแบบ3นักรบอ่ะมันก็โหดเหมือนกันถูกไหมก็อาจจะไม่ได้เก่งเท่าแต่ก็เก่งมากๆคนนึงก็จัดการทั้งกองร้อยของคลีอาจจะพอไหวอยู่อะหรือว่าโลกิเองอย่างเงี้ยก็น่าจะมีประโยชน์มากๆในการต่อสู้นะครับผมหรือว่าโอดินอาจจะมี trick มีอะไรอีกมากมายที่ซ่อนอยู่ตัวของฟริก้าอย่างเงี้ยก็น่าจะมีอะไรซ่อนอยู่อีกเยอะเพราะฉะนั้นคิดว่าแอสการ์ดเนี่ยไม่ได้อ่อนเลยแต่ตอนนี้มันแค่อ่อนแล้วเพราะว่าถูกทำลายไปหมดแล้วคิดดูดิดาวก็ถูกทำลายประชากรก็ถูกฆ่าไปครึ่งหนึ่งตอนนี้ก็เหลือแต่เด็กๆแล้วก็เหลือคนชาวบ้านทั่วไปนักรบจริงๆก็เหลืออยู่เพียงหยิบมือเท่านั้นจริงๆมันไม่ได้โดนตั้งแต่ตอนธานอสถูกไหมมันโดนตั้งแต่ตอนเฮล่ากลับมาแล้วนะครับก็คือเรียกได้ว่าเจ็บซ้ำเจ็บซ้อนอ่ะเจอเซอร์เทอร์อย่างเงี้ยทำลายแอสการ์ดเข้าไปโอ้โหมันโดนมาหลายดอกมากๆอ่ะโดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกโดนแล้วโดนอีกมันเลยทำให้แอสการ์ดมันไม่ได้เก่งแบบที่มันควรจะเป็นนะแต่ถ้าเราสรุปโดยรวมเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนั่นแหละสมัยก่อนตอนแอสการ์ดเต็มที่เลยยังไงแอสการ์ดก็เก่งกว่าคลีแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วแอสการ์ดแทบไม่เหลืออะไรแล้วจาก100เนี่ยเหลือสัก10ยังไม่ถึงเลยถูกไหมชาวคลียังยิ่งใหญ่ยังจัดเต็มอยู่ก็เลยคิดว่าชาวคลีเนี่ยน่าจะชนะอย่างแน่นอนนะครับส่วนสครัลก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมถูกชาวคลีไล่ล่าอยู่แล้วก็มันสู้กันไม่ได้อยู่แล้วล่ะในหนังมันก็ค่อนข้างจะบอกมาชัดเจนมากๆนะครับว่าคลีเนี่ยเหนือกว่าสเกลเลยนะเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมและนี่ก็เป็นเรื่องราวในวันนี้ที่เราเกี่ยวกับ MCU เอาเป็นแบบเรื่องราวของเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ